นิสัยของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ คนพฤหัสนะครับเป็นคนที่มีเป็นผู้อุดมด้วยโภคทรัพย์มีบุญเก่าอยู่มากนะครับทำให้ชีวิตไม่ล้มลุกคลุกคลานเท่าไหร่นะครับรอบคอบในการตัดสินใจแต่บางครั้งก็ประมาทหรือพลาดจนเสียเงินหรือเสียผลประโยชน์อันควรได้ไปอย่างน่าเสียดาย ควรแขวนพระที่จะมารับหน้านะครับพระอังคารที่เป็นใจคือพระปางเลไลกับพระปางราหูเนื้อเนื้อผงหรือว่าเนื้อโลหะนะครับเพราะราหูกับพระอังคารเป็นมหามิตรกันจะรับหน้าทำให้พระอังคารไม่อาจมาเบียดเบียนดวงชะตาได้นะครับด้วยความที่เป็นคนที่ใฝ่หาความรู้รักสงบชอบธรรมะมีน้ำใจชอบทำสิ่งต่างๆตามความพอใจของตัวเองเจ้าระเบียบรักความถูกต้องเที่ยงธรรมมีความเป็นกลาง นะครับจะทำให้ บางครั้งก็อาจจะมีมุมที่อ่อนไหวในใจเหมือนกันมีความน้อยใจอยู่บ่อยๆนะครับหากเศร้าหรือมีเรื่องกดดันก็อาจจะเก็บอาการเก่งเนียนมากเพราะฉะนั้นเนื้อคู่ของคนวันพฤหัสนะครับจะต้องเป็นความเป็นมีความเป็นผู้นำสูงนะไม่ว่าจะเป็นทำราชการหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ผู้ชายคนนั้นต้องมีความเป็นกลางแล้วก็สามารถเป็นผู้นำของคนผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสได้นะครับถึงจะถูกโฉลกกันดีแล้วก็สีที่นำโชคของคนวันพฤหัสคือสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าและก็สีแดงนะครับจะนำโชคในเรื่องอำนาจบารมีเกี่ยวกับการงานการเงินการทองต่างๆด้วยนะครับจะให้ประสบความสำเร็จด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะให้กดไลค์กดแชร์กดบันทึกและก็กดแชร์ไว้นะครับ